อำเภอขุนยวมเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน นับเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เป็นที่รู้จักและนิยมของนักท่องเที่ยว อาทิเช่น วนอุทยานทุ่งบัวตอง น้ำตกแม่สุรินทร์ อนุสรณ์สถานมิตรภาพไทยญี่ปุ่น วัดต่อแพ วัดม้วยต่อ ภูชีเพอ เป็นต้น ซึ่งในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางมาเยี่ยมชมความงามของแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะทุ่งดอกบัวตองบานบนดอยแม่อูคอ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ มีชื่อเสียง สร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี สำหรับเทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม ถือเป็นงานเทศกาลที่บ่งบอกถึงช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชมทุ่งดอกบัวตองบนดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า ห้าร้อย ไร่ บนความสูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตร นับเป็นทุ่งดอกบัวตองที่ใหญ่และสวยที่สุดในประเทศไทย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงสลอจ้อยซอเสียงพินกู้กับแดนดินของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง
โดยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่อูคออย่างเป็นทางการ ท่ามกลางทุ่งดอกบัวตองที่บานเหลืองอร่ามไปทั่วทั้งดอย
ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวแบบไลฟ์สไตล์นะฮะมีสีสันนะฮะ มีความสดสวยนะฟินฟินสบายสบายนะฮะ
ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และนี่คือเริ่มแล้วนะครับสำหรับเทศกาลบัวตองบาน ดนตรีกลาง
นอกจากนั้นทางเทศบาลตำบลขุนยวมยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมถึงการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนและสร้างรายได้แก่ท้องถิ่น จึงได้มีการจัดงานรื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบานขึ้นเป็นประจำทุกปีณบริเวณสนามบินเก่าอำเภอขุนยวม โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เดินทางมาเปิดงานรื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบานอำเภอขุนยวมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับงานรื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบานประจำปี
ณสนามบินเก่า อำเภอขุนยวม
สองพันห้าร้อย
รวมไปถึงภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ ที่ได้คิดค้นกลั่นกรองด้วยวิธีการต่างๆ
ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เดินเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการการท่องเที่ยวภายในอำเภอขุนยวมขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งให้กำลังใจผู้ที่เข้าประกวดทำอาหารพื้นบ้านและประกวดพืชผลทางการเกษตรด้วย
สำหรับการแสดงในชุด การแสดงแสงสีเสียงนะครับในชุดของขุนยวมวิทยานะครับในวันนี้นั้นมีชื่อในชุดการแสดงที่ชื่อว่าแสงแห่งศรัทธา บูชาองค์มูหยากองมูนะครับ
และสำหรับค่ำคืนแรกของการจัดงานรื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบาน ในค่ำคืนวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มงานด้วยการแสดงเปิดงานของโรงเรียนขุนยวมวิทยา
พลังที่เปี่ยมล้นด้วยแรงศรัทธา ใน
นายวินัยจีนบุตร นายกเทศมนตรีตำบลขุนยวมพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
ก็
ได้กล่าวเปิดงาน
นายอำเภอขุนยวม
ณ เวทีกลาง
รื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งงานนี้นะครับก็ได้จัดขึ้นมาของ ดอกบัวตองบาน ของเฮาในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับงานนี้ก็ถือว่า เป็นงาน ของ อำเภอขุนยวมนะครับ ทุกๆตำบลทุกๆหมู่บ้าน
ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที มีการประกวดธิดาบัวตอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมประกวดจำนวน สิบเจ็ด ท่าน ผลการประกวดมีดังนี้ รางวัลชนะเลิศธิดาบัวตองได้แก่หมายเลขหก นางสาวกันวราเชียงการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่หมายเลขสิบสี่ นางสาวปฏิกาบุญแก้ว รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่หมายเลขสิบเจ็ดนางสาวอุบลรัตน์บัววัง รางวัลชนะเลิศอันดับสาม ได้แก่หมายเลขหนึ่ง นางสาวรัตนากรสุขสบาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ ได้แก่หมายเลขสี่ นางสาวภัควดีสิริโสภากุล และรางวัลขวัญใจมหาชน ได้แก่หมายเลขสิบเจ็ด นางสาวอุบลรัตน์บัววัง
ยนยอผู้ยนยอยนโยนผู้คนต้นต้นนะขอเชิญมาลำ เชิญเถิดเชิญแม่งามคำเชิญเถิดเชิญแม่งามคำเป็นแฟนหมอลำก็คงสเบยอุราเป็นแฟนหมอลำก็คงสเบยอุรามรูปคิ้วขันซ้อน คนตางอน แก้มอิ่มสีนวลปลาง เสียงนางดังเสียงระฆัง ซึมซาบเหมือนมนต์สั่งคนช่างหลงกลับมา ชมอ่า
พอระหว่างที่ไปชมวิวเท่านั้นน่ะเสียงดังโคม
อ่าอืม อ้าวเป็นไง
รถผมไหลไปชนรถสิบล้อดิ
อ้าว เป็นไง
ไอเด็กผู้หญิงนั้นยืนหัวเราะอยู่ข้างสิบล้อ
ว่า
<laughs> สมหน้าหน้าเสือกไม่เอาหีหนู
อย่าห่วง ทำห่วงห่วงใจ จับปลาสองมือ แล้วจะเธอได้อย่างใด บ่หากจงหลีกทางไปแนวคนหลายใจบ่ปรารถนา อ่อนดอกฟ้า น้ำตา ไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน คนเดียดยันกันทั่ว ว่าเป็นวัวลืมถิ่น ดินเอ๋ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียมตน 我个月梦的那，那有个家，个要个山大地，个用钱大气，要能带个我点来，有莫能都能得个用心，要不路个。
จะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ โอ้ อ้าว เฮ้เฮ้ ขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านนายกอบจนะครับ ท่านนายก เทศบาลขุนยวมนะครับ แล้วก็ ท่านผู้บริหารทุกๆท่านที่ช่วยกันประสาน
เทศกาลดอกบัวตองบานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมวรการสุขใจครับ
ดิฉันพรวิภากันทิยะนะคะ ขอ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานกิจกรรมการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งในงานรื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ชอ เล่าเรียนศึกษาวิชา บอกเขาเลยปากก็ยอไม่น้อยนะ
ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
สำหรับค่ำคืนสุดท้ายในคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการเดินแบบการกุศล นำโดยนายวินัยจีนาบุตร นายกเทศมนตรีตำบลขุนยวม นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงาน และนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ ร่วมเดินแบบการกุศลกว่า สี่สิบ คน เพื่อสมทบกองทุนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
พี่น้องช่วยเหลือเชื้อชาติทำการเกษตร จะก้าวหน้าแต่ว่าก็แสนสงสารลำหาว่ากลัวเมียพอประมาณ บ่ฮู้เหมือนกันว่าจะเตะก็ วันพัดนี่เขาว่ากลัวกู้ข้างเตะไปเตะโม มาถึงคนเกิดวันศุกร์ชีวิตตาหนูก็เริงร่านิสัยใจคอ เข้าท่าบ่ค่อยเอาเปรียบ คนใดความฮักกะตึงบ่มีจำกัดนะอู้กันนักนักชัดชัดที่หัวใจเกิดวันศุกร์แสนสบายเป็นคนคบง่ายสบายหายห่วง เปิดใจกว้างครับวันศุกร์คบง่ายครับมีความสุข ต่อไปวันเสาร์ครับคนที่เกิดวันเสาร์ชีวิตของเขาตึงบ่แย่ ชื่นชอบศิลปะขอบพระคุณหน่วยงานราชก ทุกฝ่ายจัดงานแน่ๆวันนี้จัดงานบ่พันแปร งานยิ่งใหญ่ เหมือนกู้ปี
ทั้งหมดนั้นเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ทางเทศบาลตำบลขุนยวม ภายใต้การบริหารงานของนายวินัยจีนาบุตร นายกเทศมนตรีตำบลขุนยวม ได้ร่วมบูรณาการกับหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอขุนยวม ร่วมกันจัดงาน รื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบาน อำเภอขุนยวมขึ้น เป็นประจำทุกปี ด้วยหวังว่ากิจกรรมดีๆเหล่านั้นจะเป็นการหนุนเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอขุนยวมให้ดียิ่งขึ้น สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอขุนยวม และที่สำคัญเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะอีกด้วย